แต่ตอนนี้เจ็บหัวมากเลย
ไหนลองหมุนดูสิครับ แต่งตัวเนื่องในวันอะไรลูก
เนื่องในวัน
สุนทรภู่
สุนทรภู่จ้า
และหนูแสดงเป็นตัวอะไรลูก
นางเงือกจ้า
นางเงือก แล้วมีอะไรบ้างเนี่ยที่แขนที่มือที่หัวน่ะเวอร์วังจังเลย
มีนี่ตุ้มหู จริงๆไปเจาะมาแล้วนะแต่ต้องใส่เพราะว่าเครื่องประดับอันนะแล้วก็นี่ในหัวตรงนี้ มันคืออะไรก็ไม่รู้
โก๊ะ
ก็นะ แล้วอันนี้ก็แขน ก็มีกำไลด้วย แล้วก็อันนี้คืออะไรไม่รู้ อันนี้คืออะไร
ปลอกแขน
ไหนลองหมุนดูสิคะลองรำเหมือนหมุนดูสิคะกางแขนออกเหมือนรำสิคะ
อันนี้คือปาก
อารำเลยค่ะ
ไม่เหมือนนางรำเลยฮะ
ก็เหมือนนะอารำรำแต่น้องแต่น้อย ต่อยตีต่อยตีต่อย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 ตี
ทำไม มันไปทางนู้นนะ
ต่อยตีต่อยตีต่อย ต่อยต่อยต่อย ต่อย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 ยิ้มด้วยสิลูกเวลารำก็ต้องยิ้มด้วยยิ้มไปด้วยน้อยตีต่อยตีต่อย ต่อยต่อยต่อยข้างแขนออกอีกต่อยต่อยต่อยนั่นแหละลูกวาดออกไปต่อยต่อย ต่อยตีต่อย
หนูเป็นอะไรกันแน่
ตีต่อย
ถามพ่อสิพ่อให้หนูเป็นนางเงือกหรือเป็นนางรำ
ตีต่อย ต่อยต่อยต่อยจ๊ะ
พ่อ ให้หนูเป็นนางเงือกหนูเป็นนางรำ
เป็นอะไรก็ได้หมดอะลูกที่มันสวยๆอะ เอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ